สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มซองป้าเมา สำบายดียามเที่ยงพี่น้องเที่ยง
ไม้หม้อได้เอื้อยเนี่ยห้าหมากตัวนี้
โอ้ยยายาน้องอาเต้โทรให้ออกมาด่วนว่าสั่น
ไม้หม้อ
อ๋อ นี่เคี้ยวเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเขาไปคุยธุระเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นค้าขายกันกำไรเราไปซื้อเฮา
ธุระเพิ่นสิเฮ็ดบุญเฮ็ดงาน
หักอันของเฮา
ออกบ่ออกมายังดอกหมอกมาแพร่ตัดเสือ
แค่แบบนี้
ท่านบะ
เอาเอาสิ่งงามๆมาส้มสบายดีทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้องมามาลองของยายเขียวพอควรมาพี่น้องเอ้ย
ป้า
ยายเคียมีแต่แต่ไม้หม้อ
อืม
เอามาเทียบเฮ้ยเอาของเพิ่น
เป็นสูตรเด้อนี่ล่ะเขาสูตรกันกาแฟเพิ่น
ไม้หม้อมันงาม
อืมจักสูตรน่ะนางเพิ่นสั่งน่ะ
เบาๆได้ไหมคะ
ตัวนี้ก็เขากาแฟนี่
เออมันทางนุ่งหมวดได้สิไม้หมอน
อืม นี่แล้วแม่ตันจับว่างจับว่างอยู่เพิ่นอยากได้
นั่นก็เขากาแฟ
ใช่ ตัวนั้นแหละเฮาก็ยังหมักตัวนั้น
ทั้ง เฮ้ย ทั้งผู้มานำกันว่าอันสาวแหล่ผู้มานำกัน มัก อันมักแต่คงหมู่ดอกเจ้านะว่า <laughs>
ก็แหละ
มานำกันนั่นแหละสื่อสาวแหล่
เออ
มักแต่ของหมู่ดอกเจ้านะว่าซั่น
เสียบทำมันบ่เปิดได้นี่นะ
แท้ของเพิ่นก็งามนะ
มันทำตัวนี้นะ
หัวหักผู้แลเฮาน้ำแม่ผู้แล
ผู้แล้วเฮาก็คือกัน
แล้วเฮาก็
เออ
แล้วเฮาก็ได้
เฮาก็มักตัวอาดพุ่นแล้ว
ตัวนั้นเฮาก็บ่ได้มักนะ
แม่ยายเคียไปแม่ยายเคียบ่คือเอามา
สินแม่เขียว
มันยังเคี้ยวผัดมาเอาเสา
เอาเสาใช่นะ
อันอันนี้เสาเฮ้ย
บ่
เออมันเสา
มันเถาเนาะเฮ้ยต้นนี้ไผว่าแนวใด
เออสินผู้เฒ่า
มันยังเคี้ยวคือหมากเสาใช่วะ
จาก
ใส่กับสูตรอะไร
มันก็งามเรียบได้คันเบิ่งหึงนี่
การผูกผูกผูกขาว
คันผู้ขาวใส่กันงาม
ใส่นี่งามเท่านั้นนี่
นี่น้อยขาวๆเนาะ
เฮาคนดำไปเข่ากันไม่เห็นกับอำทำตัวนี้หันคือตัวนี้หัน
อือ คน คนขาวนี่งาม
เบิ่ง
มัน
เท่านั้น
สินงามพี่น้อง
แจ้งเด้ตัวนี้นะ
สินนี้เป็นสินไม้หมอน
เออคนดำใส่นะคล้ายนี้อันนั้นน่ะมันแก่
อืมมันแจ้ง
ลายมันอาดจังนะ
ในเคี้ยวซื้อค่ะแท้
ประดับเจ้าอย่างน่ะเกือบเจ้าสิขาดเลย
โอ้ย มันสิขาดค่ะมันขาดเนาะ
สองพื้นบ่ของแม่เขียวน่ะ
แม่นช่องสูตรมีแท้กับ
แพ้ก็สอง
ตัวเอาตัวแพ้แต่แค่แพ้ตัวเองก็มีได้แพ้ไม้เหมาะตัวนั้นก็บอก
มันเป็นสูตรเด้มันเป็นสูตรเพิ่นก็เลยเอา
มันเป็นสูตรเฮ้ย พระเจ้าขายเป็นสูตร
ขายเป็นสูตร
ต้องมีเงินเนาะ
ลืมส่วนเพิ่นไปซ่ามือน่ะบันทาดน่ะ
ถ้าเป็นสูตรแพ้
อืม
ไปหาเลือก
เมทบุ่มไปที่บ้านถา ทบุ่มไป
บ่ได้ชวนเพิ่น
ละเพิ่นชื่อมาแต่ปากซองมาจากนี้ลูกชายเนาะ
นี่ตัวนี้นะงาม
นี่นะเขายิบผักแต่ได้เนี่ย
เออเพิ่นว่า
บ่คือนะ
มันคือผ้ากระดอกกระเดี่ยแท้มาติ ไม่เพิ่นละเข้าห้องบ่ออกมาจักเทื่อ
ผ่านยังมาใกล้เลย
นี่นะเขาแขบผักอะไรตัวเก่านะบอกแขบ
ใช่
แพ้นะ
นี่นะอันนี้เขาแขบผัก
อืม
เขาแขบให้มันพื้น
เขาเบิ่งเบิ่ง
อืมติดแล้ว
เออเขาเห็ดแบบแคบ
อืม
อืม
แขบให้มันเต้นออกเด้
อืมอืม
เบิ่งเฮ้ย
ตัวนี้บอกแขบผักงามอยู่
นี่อันนี้เขาใส่ซับ
อืมใส่สับทางใน
ใส่ซับเอาก็ได้
ตัวนี้ก็ใส่สับผักแขบน้ำ
อืม หักเฮ้ย
มาต้นนี้
แคบหักตัวใส่สับน่ะงามได้อันแคบจะเป็นอะไร
นี่เคี้ยวนี่เคี้ยว
อืม
น่ะตัวน่ะงามกว่า
แล้วซื้อแพร่ตัดเสือกับแม่ ต้นอันซื้อน่ะสามพันบาทไปสวรรค์ เราซื้อบริซื้อของอันนั้นเราซื้อไม้หม่อนเด้
อืม
ไม่หมอน
ของซื้อแพงราคาแพง
ไม้หม่อนมันแพงอยู่แล้ว
สินมันยายเกี้ยวน่ะบ่รู้ได้อยากในตู้มันเป็นเท่าใด เดี๋ยวนี้นะเฮาบ่เอามาหนุ่ง
โอ้ยมันรุ่นเก่า
กองอยู่เฮาไปเฮ็ดอันนั้นจูนคูน
รุ่นเก่าแล้วค่ะบริโน
อ้อ
ซื้อใหม่ไปเลยใหม่ไปเลยเลย
นุ่งใหม่ไปเลยเลยแล้วกองเมียอยู่หาจนเต็มตู้ บ่ได้หน่อย
งามเถอะ
ป้าดตัวสิแม่ยายเขียวว่ะพี่ลึกเฮ็ดเอาไปหนุ่งว่ะ
เพิ่นสิ เพิ่นสิเตรียมไปงานแล้วเอาเอาเอา
เป็นงานเลย
ของแพงแล้วนะ
งานบุญพี่น้องงานบุญหย่าน้อง
ของแพงถึงกันนะเนาะเด็ก
แม่ย่าน้องอาเต้สิจัดงานบุญอยู่บ้านนะครูป่ะ
เพิ่นสิไปแต่เช้าเพิ่นสิไปก่อน
อืม
ไปแต่เช้าอันบ่มีรถไปแล ในในดอกตันน่ะสิมาเอาแต่ตีห้า เว้ากันน่ะ
เออ
ตีห้าแล้วไปรถเด้อว่าเฮาน่ะบ่ได้ไปน้ำดอกซาถูกบุญว่ะ
อืม
ผางโม่เอา แล้วเฮานั่นสิบ่มี
วันตลอบแรง
บ่มีผู้ป้อนข้าวหลานท่านมาป้อนข้าวหลานแล้วเลย บ้านหาวิธีได้บัดนี้
โพน
หลอบแรงเอื้อย
ลงมานั่นน่ะเฮ้ยให้ไปรอบแรกได้ว่าสั่นบ่ได้ได้
หา
มื้อนี้มาก็บ่เสียเที่ยวเด้ สมมั่งหม้อเจอจันว่าให้มา อันนี้ได้สี่พื้น ได้สินหกพื้นเมื่อ
สี่บ่ สี่บ่ตอนนี้
ให้
แม่น ได้หกพื้น
ให้อันน่ะ ให้ไปรอบแรกก่อนเขาล้านแรกให้ไป บ่แล้วบ่ไป กูบ่มีหมู่จ้ะ
อืม
อ๋อเพิ่นน่ะคักเลยลูกคักเลยเพิ่นน่ะโอ้ยคันสิเมียบ้าน
เงียบเงียบเนาะบรรยากาศ
หาได้ลูกเลย
บรรยากาศก็คุยกัน
ตาย เสียงขาด
คุยกันแล้วก็ส้มสินงามไปนำ
ซื้อใหม่เลย
โอ้ยเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาลืมสบายดีแต่เฮ้ย
ยังแต่ว่ายังลืมมาแต่แต่ส้มสิแม่ยายเขียว
อ่า
ราคาแพงรถ
เฮาเฮาสบายดีแล้วเฮา
ตื่นเต้นแห้ง
นี่ตื่นเต้นกับตื่นเต้นของมีเขียว
ตื่นเต้นของแม่ยายเขียวดอก
อะไรของกู
อยากได้ก็บ่ได้ดอกประดำน่ะ
<laughs> ส้มพ่อพ่อพ่อนะบ่เอ้าเฮาไปเห็นอยู่อัน
อืม
หลวงพระบางน่ะป้าพื้นเป็นหมื่น มีแต่หมอนยกเป็นพื้น
บ่ได้ดอกได้นุ่งแต่แต่
นี่นี่เดี๋ยวกูเขาไปยังอยู่เลย
ได้นุ่งแต่ราคาสองสาม
สี่ห้าร้อยเบิดแพง
ร้อยหนึ่ง รถแพงก็สิหาร้อยนั่นแหละ
แล้วก็จะคูสิบสองนะได้แต่คูสิบสอง
ตะปูสิบสองตะปูสิบสองมีอยู่บ่ ว่าคือบ่เคยได้ยิน
โบอย่าง
ตะปูสิบสอง
ตะปู
นั่นแหละน่ะ
เขาเจ้าเอิ้นต่างกันดำ
ตะปูสิบสองกับนี่เด้นี่นี่ตะปูสองครึ่งนี่น่ะ
ตะปูหา
มันเด้ที่มาพูดกับผู้การเป็นนาผู้การ
ที่เอามาบนหลังน่ะ
เอ๊ะมาอันนั้นก็ป้าไว้อยู่พุ่น
สิยกสิใส่รถยกเสาดำ
นี่นะนี่นะหานี่
นะบ่าวต้องอธิบายนิดหนึ่งนั่งบ่เข้าใจ จิเอาเฮือนมาเป็นหลังบ่นั่งวะ สิใส่โหลดหยกเสาเสาปูนน่ะ
ใช้ตารางเมตรมาแทนดู เขาเป็นตะปูสิบสองหนึ่งเสียนี่จ๊ะใช้ละตารางเมตรนะ
ตะปูหกมันบ่มีดอก
อันนั้นแล้วอันนั้นแล้วตะปูหาอันนั้นแล้วใหญ่สุดน่ะ กะขั้นเลยกว่าหันแล้วแม่นใส่น็อตแล้ว
แม่ เขาเลยหันเป็นเจี๊ยบ
ว่าสามสี
ลูกค้าก็มาเหลืออยู่ได้
เรียกว่าอะไรไง
เลี้ยวไปมีอีกนั่นบาท
สมบรรยากาศมื้อนี้ก็ เงียบเนาะ บรรยากาศเงียบคุยกันแน่ เว้าเรื่องสินเรื่องแพร่แน่อ่ะพาเบิ่งรอบๆเนาะ ลูกค้าก็เขามาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ ได้ของกินนำ ได้ข้าวหลามหนึ่งบัง หญ้าน้องอาเตะเอาให้เนาะ ขอบใจหลายๆเด้อเนาะแม่ตั้นเอาให้ แล้วก็มีปลาตองโก <laughs> เอาเฮาสิเอาไปกินบัดหิว นี่มีปลาตองโกแล้วก็มีอันข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวก่ำ ขอบใจหลายๆร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้น มาก็บ่เสียเที่ยวได้ได้สิน ได้สินกลับไปหกพื้น หกพื้นแล้วก็แพร่ตัดเสือหนึ่งตอนเนาะ เพิ่นโทรเขาเมื่อมาไว้มาไว้ว่าซั่น
ตัวใหญ่
งัวเฮา
ผมจะได้สารพัด
เอาไปอวดของงัวเฮามันบ่เป็นแบบ เป็นห่าง
งัวงัว
มันงัวแค่นี้แบบบ่แม่นว่าบ่งัว
ดำแม่เขียวเอิ้น <laughs> ดำเอ้ยดำ
ใครงัวตัวใหญ่ยังบ่เป็น โรงเรียน คนเนี่ยล่ะนี่คือได้งัวงามอยู่
โอ้ยจะแม่นแท่นอีแม่ข้างนอกเสียงนี่ โอ้ย อีแม่ตอีแม่ตายอีแม่ยั่งค่ะ เอิ้นอยากใส่แล้วฮะ เพิ่นคุยธุระเรื่องอัน เฮ็ดบุญพี่น้องป้าเมาก็เลยบอกเขาไปรบกวน คุยธุระกับแม่ดองเพิ่นย่าน้องอาเต้ มาชมทางนี้ สวนมะม่วงอุ้ยกำลังเป็น มะม่วงกำลังเป็น มะม่วงมะละกอ ขาหน่อยพี่น้องขาหน่อย โอ้นี่เคี้ยวหมักขากับปลูกขาเป็นป่าเลย ดอกมะม่วงก็เป็นโงนอยู่ อันนี้อยู่ทางทิศตะเวนออกเนาะของหาน ที่เห็นเสือผาตากสะอยู่นะเป็นของสร้างเนาะพี่น้อง สร้างเห็ดเฮือน สร้างทำบ้าน คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ก็เอาไว้ใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขเบิดสุขุสุขคน ขอบพระคุณหลายๆที่เขาเบิ่งเขาส้มเด้อ สบายดี